มาดิ เรียบร้อย เปิดผมซะเจ็บ
Rampage.
เปิดผมเจ็บ เฮ้ยลงใหม่ ลงที่เดิมแบบนี้ เรียบร้อยครับผม ปืนอย่างแรงอ่ะ
Killing spree.
ก็โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นฟาร์มาส LUNAR LIGHT เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งเพิ่มเติมก็คือผมได้อัพ skill ไอริสมาแล้วนะครับผม ก็ ผมเอามาก็เหมือนเดิมนะผม skill ก็มันเหมือนเดิมทั้งสามอันก็มาโลลอร่าและก็ลูน่านะผมแล้วก็ไอริสนะครับผม ซึ่งผมลงที่รัฐทาวนะ มันจะมีคนลงด้วยนะหนึ่งคนสองคน อันนี้ก็ไม่รู้นะผม อันนี้ไม่เห็นนะ เราต้องหาฟาร์มาสก่อนเว้ย เราเจอฟาร์มาสไหมล่ะเกมเนี้ย เหมือนข้างหน้าจะมีตัวหรือเปล่า ใช่ลงไปแล้วสวยเลย เพราะว่าข้างหน้าเป็นวงฟ้านะผมยังไงก็ต้องมีคนมาอยู่แล้วอ่ะ มีคนวิ่งหนีมาอยู่แล้วนะผมสำหรับใครที่ไม่ได้ปืนในวงฟ้านะ อันนี้ก็แย่หน่อยนะผมสำหรับใครที่ไม่ได้ปืน เราลงข้างวงฟ้านะครับผมยังไงก็ได้ปืนอ่ะ ยังไงก็สู้ได้ ตอนนี้ก็ต้องเข้าไปในวงฟ้ากันก่อนนะเว้ย เพราะว่าแบบจะได้ไปหายิงคนไง ไอช้างมาทำไม ช้างอะไร มันไม่ใช่ช้าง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 ใช่แล้วอะไรเนี่ย โอ้ยผมหลอนละ มันเป็นช้างเว้ยถูกแล้ว ข้างหน้ามีไอวอลมีตัวหรือเปล่า มีจริง โอ้โห เจ็บจริง ขี้แตกครับผมตัวนี้ เจ็บจริง เจ็บจริงบอกเลยคือเบอร์2เขาเลย จังหวะนี้ยังไง ไปละ ไหวปะ ต้องไหวดิ ยิงไม่กี่เม็ดก็ตายแล้ว ออนไปแล้วเหรอ ไปข้างหน้า ข้างหน้ามีตัวหรือเปล่า ตรงไหนวะ ตรงไหนบ้าง อุ้ยล่วงไปดิ เต็มหัวผม ตัวนี้ อุ้ย MP ผม โอ้โห ไม่โดนเลย ข้างก็มี ชิบหายแล้ว โอ้โห ยิงอย่างรูด รูดอย่างหมด มาดิ อุ้ยเจ็บหนัก ขี้แตก ตัวนี้ก็เจ็บจริง ไส้แตกเลยบอกอ่ะ พันยาแป๊บนะ คานมาเพื่อน คานมา คานมาชุบแล้ว คานมา คานมา โอเค โอเค ชุบก่อนนะครับผม MP ผมอยากจะลองใช้ไอริสดูอ่ะ ก็ลองกดดูไปเลย มันไม่โดนสักเม็ดนะครับผมอยู่หลังไอวอลเมื่อกี้ โอ้โห ผมเนี่ยงงเลย เบอร์เลยอะไรวะ เหมือนมังนี้จะหมดคนแล้วนะ เรามาจับอะไรวะ เรามากำจัดหมดแล้วนะครับผม ก็ยังไม่เจอฟาร์มาสนะครับผม ก็ผมว่าน่าจะมีวิธีเดียวที่จะหาฟาร์มาสได้ก็คือในกล่องนะครับผม ผมมีเหรียญ1,500ยังไงก็ต้องได้อะมา ซองชาร์จเหรอ ไม่ใช่ ที่ต้องการไม่ใช่ มีใครเอาปะ ไม่มีหรอก โอเค ไม่มี ไม่ใช่ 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 อันนี้ไม่ใช่ เอ็นไม่ใช่ ฟาร์มาสไม่ได้อัพด้วย โอ้โห ได้อยู่ ก็ดีกว่าไม่มีนะผม ก็ถือว่าได้นะ ก็ได้เล่นอยู่นะครับผม <laughs> ดีกว่าไม่ได้เล่นนะครับผม โอ้โห ไม่มีอัพก็ไปซื้อซิปเอาก็น่าจะได้อยู่ ผมมี800 ได้1อันนะครับผม ต้องใช้1,500นะ ในการซื้อซิปเนี่ย โอ้โห โคตรเยอะเลย ตอนนี้มีเหรียญ1,000ละ มาซื้อได้นะครับผม ได้2อันนะผม ได้ซิป2อัน โอเค ซื้อมาอัพ2นะครับผมโอ้โหเพื่อนซื้อซิปให้ได้ปะ มาซื้อให้หน่อยเด โอเคมันต้องแบบนี้เด้ฟาร์มัสอัพ3เรียบร้อยครับทุกคน ได้เล่นอัพ3โคตรลงโคตรแรงนะผมอัพ3มาแล้วแถม skin นี้ damage 2ด้วยมีตัวข้างหน้าด้วยนะ เพื่อนไหวปะเนี่ยต้องไหวเด้ ต้องไหวนะครับเพื่อนให้ผมอ้อมมาเลยอ้อมมายิงเผื่อได้ยิงนะ อ้อมมาฝั่งนี้นะครับผมตรงไหนวะบนบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวผมรอข้างนอก อุ้ยนั่นไง โอ้โห เพื่อนนายยิงไม่ได้นะโอ้โหเบอร์3ล่วงไปแล้ว ตายตายแบบนี้ยากยาก เราไปยิงช่วยกับเบอร์3ดีกว่า เนี่ย โอ้โหไม่ตายฟาร์มัส ผมอยากลองเอาฟาร์มัสชาร์จเมื่อกี้ ไม่ตาย โอ้โห มีหน้าเลยเท่า MP มันน่าจะตายแต่นานละ เมื่อกี้ฟาร์มัสก็แรงนะ ยิงแรงอยู่ ตัวข้างหน้านะอยู่ตรงตู้แหละผมว่า เพื่อนข้างหลังน่าจะยิงมันได้นะ ต้องได้แหละสวยต้องแบบนี้ เนี่ยอยู่ในตู้เลยว่ะกี่ตัววะ2ตัวหรือเปล่า เปิดไหม โอ้โหทำไมฟาร์มัสเบาจังอ่ะก่อเสียเปล่า ก่อเสียเปล่าเราเนี่ย เฮ้ยโอ้โหผมลืมไปผมมีไอริสผมไม่ใช้ โอ้โหโดนเม็ดนึงไหนขอลองใช้ดิ อู้ โอ้โหโอ้โหไม่ดาวผมดาวแทน ล่วงเลยว่ะผมเนี่ยโอ้โหอะไรวะ เพื่อนไหวปะ เพื่อนชาร์จอยู่ต้องไหวดิ ยังไง เพื่อนมาช่วยผมได้สวยต้องแบบนี้ดิ เพื่อนเบอร์1ไหวปะเนี่ย อุ้ยไม่ตายมันวับมา เรียบร้อยครับผมวับมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดี นึกว่าหายตัวไปไหนหายตัว วับมาอ๋อ ฮะ เกินไปมาอีกตี้แล้วเหรอเฮ้ย ตี้หนึ่งก็มาโอ้โหเรียบร้อยเลยผมเนี่ย เพื่อนต้องไหวสวยต้องแบบนี้ดิ เอาต่อเอาต่ออีกหนึ่งตัวไม่ขนามือหรอก เฮ้ยเปิดหัวแดงๆ ทำได้ที่ไหนทำได้ที่ไหน โอ้โห เชิงตึงด้วย มาดิ มาโอ้โหปิดไอวอลแบบนี้ อ้าวแล้วมีป่องมีรูออกมาได้มีตัวข้างบนด้วยนะซ้ำก่อนซ้ำมาก่อน
Double kill.
เหมือนจะอยู่ข้างหน้านะตอนนี้ อย่างวันนี้เพื่อนผมเอาไง ชุบหรือยังไงพันยาด่วนเลย
Triple kill.
เก็บไป3ว่ะเฮ้ยธรรมดาที่ไหนอย่างวันนี้ตัดสินใจไปชุบนะครับผมโอ้โหยี่ ผมต้องลงกลับมาเอาฟอร์มัสของผมเหมือนเดิมนะ ฟอร์มัสอัพ3ผมได้ยิง1 kill แบบนี้ก็ไม่ไหวนะเว้ยได้อาริสมาเนี่ย อาริสผมไม่ไหวจริงว่ะผมเล่นอาริสไม่ค่อยเป็นนะ มันดีแต่ว่าผมเล่นไม่เป็นนะครับผมคือมันดีจริงอะแต่ว่าแบบยังไงอะมันต้องเอาเป้าไปที่ ice wall ใช่ปะ คือแบบมันก็ยิงทะลุได้ก็จริงมันก็ดีนะผมอาจจะดีในจังหวะชาร์จด้วยแหละนะฮะ อะไรไม่รู้แล้วตอนนี้ก็มาเก็บฟาร์มาสกันก่อนดีกว่าฟาร์มาสผมอยู่ไหนอยู่ในนี้หรือเปล่า ในนี้สวยเก็บมา เก็บมาให้หมดรูทให้หมดโอเคฟาร์มาส up 3เรามาละกระสุนมีน้อยจังอะ ตรงไหนวะ ซ้ำไม่ได้ซ้ำได้แล้วข้างหน้าด้วยเมื่อกี้มี mark ตรงไหนวะ อยู่ข้างหน้านะแต่ว่ายิงมันไม่ได้ดิ ไม่โผล่ให้ยิงเลย อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้มันวิ่งเข้าตู้ต้องวิ่งออกมาดิ อุ้ยโดนไปเจ็บๆบอกเลยซะแตกอลิส ยังไงต้องได้แล้วจังหวะนี้โอ้โหทั้งโคโน่ทั้งไอวอล2ชั้นจะเจาะได้ไงครับเนี่ยเจาะเลยแล้วกันเอาดิโผล่มา โอ้โห ฮะกระสุนหมดชิบหายละ แค่กระสุน4นัดก็ทำมันไส้แตกนะไอตัวนั้นอ่ะบอกเลย ถ้ากระสุนผมเยอะกว่านั้นตายไม่ได้รอดนะครับผมบอกเลยแค่นี้ กระสุนผมแค่4นัดอ่ะเมื่อกี้เนี่ยผมเจาะจนหมดอ่ะกระสุนมีน้อยเกินอ๋ออะไรวะเนี่ย ขอบคุณครับเพื่อนที่ฮิวให้โอเคตอนนี้ผมเก็บกระสุนมามากพอแล้วยังไงก็ครบให้ได้ตลอดอ่ะเป็นไง เจ็บๆอ่ะบอกเลยเก็บกระสุนมาโคตรเยอะประมาณ270นัดนะครับผมบอกเลยครบได้ตลอดแต่ว่ามันอยู่ไหนอะตอนนี้เห็นตัวเดียวอะ มาข้างหน้ามีเจ็บจริงไม่ดาวด้วย สวยต้องแบบนี้ดิเรียบร้อยไปดิปืนแรงไปโอ้โหอย่างโกงเลยเล่นสติใจเลยแบบเนี้ย
Quadra kill.
บ้านหน้าบ้านไม้น่าจะมีเรียบร้อยโดน ไอริสผมต้องเอาแล้วจังหวะนี้ ไม่ดาวซะด้วย เรียบร้อยครับผมแตกโอ้โหไอริสเจาะไอวอลไวเกิล โคตรดีนะครับผมบอกเลยลองไปเล่นได้เซตโคเซต
Dominating.
อะไรวะเซต combo นี้นะครับผมนั่นแหละ เซต combo นี้แล้วก็ skin นี้ฟาร์มาสปืนนี้ซิปอัพด้วยนะอย่าลืม มีไหนอีกวะต้องมีตัวอีกเดี๋ยว มีแค่นี้ไม่ได้นะอุ้ยบนบ้านหลังนั้นยิงกันนัวยิงกันเยอะ โอ้โห ผมยิงไม่ได้ว่ะต้องขึ้นมาบนบ้านก่อน ฮะใครดาวแบบนี้ลัดเลยแล้วกันโอ้โหไอตัวนั้นยิงผมเกาะเกือบแหกอะเกาะสี่ผมอุ้ยมันเจาะ
Unstoppable.
อะไรวะอะไรวะผมขอเวลาเนี่ยผมสวนแน่ใจเย็น เดี๋ยวพันเลือดก่อน ผมมาดิ ผมมาดิแต่จริงผมสวนแน่บอกแค่นี้แหละ สวนไปใครตายอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมไม่ตายแน่อะ โผล่หน่อยโผล่หน่อย มาดิ เรียบร้อย เปิดผมซะเจ็บ เปิดผมเจ็บก็โดนไปดิ
Rampage.
พบศัตรูแล้ว
มีอีกนะมีอีกตัวนะบ้านหลังนี้เนี่ย มาดิรอยิงเลย เฮ้ยลงใหม่ ลงที่เดิมแบบนี้เรียบร้อยครับผมปืนอย่างแรงอ่ะ
Killing spree.
ยังมีอีกตัวนะ ยังมีอีกตัวเอ้ยนี่ไงออกมาละ โดนไปโอ้โห โอ้โหยืนกดดันชิวๆเลยถ้าเล่นฟาร์มาสเนี่ยบอกเลยโคตรแรงโคตรดีนะครับผม ใครหน้าไหนก็เข้าสู้ไม่ได้ละจังหวะนี้
Killing spree!
มีโดนมาน่าจะมีตัวข้างหน้านะ ตรงไหนตรงไหนบนสะพานหรือเปล่าบนสะพานแน่เลยนัวแน่เลย โอ้โห ยิงได้ปะวะบนสะพานอะยิงได้ปะเฮ้ยนั่นไงโอ้โหเมื่อกี้โผล่นิดนึง โอ้โหมีตัวข้างในอีกเหรอ ตรงนี้เหรอ น่าจะดาวแล้วนะ โอ้โห เดี๋ยวโดนผมแน่ไอ้บนสะพาน บอกเลยไม่ได้รอดนะผมอยู่บนสะพานก็ได้เปรียบ ได้เปรียบยังไงถ้าไม่มีปืนก็ไม่ได้เปรียบแค่นี้แหละนะครับผม มีเหรียญ1,600นะเดี๋ยวไปชุบก่อน ชุบ2คนให้ลงมาบนสะพานเลยมันต้องแบบนี้ดิ ผมได้9คิวแล้ว ได้คิวเยอะแล้วว่ะ โอเคเดี๋ยวมาชุบก่อนเหรียญ1,800นะครับผม โอเคชุบมา ไปเพื่อนลงมาได้เลยนะบนสะพาน ผมรอยิงได้ข้างล่างครบได้ เดี๋ยวซื้อของแป๊บซื้ออะไรดี เอากระสุนมาเยอะนี่แหละดีละ ตรงไหนอุ้ยนั่นไงบ้านข้างหน้าหนึ่งตัว โผล่มาเพื่อนโผล่มานิดเดียวตายบอกเลย ไม่รอดอ่ะไม่เกิน2วิให้แค่นี้แหละเรียบร้อยข้างบน หนึ่งตัวตัวสุดท้าย
Killing spree!
ไหวชิว
Team Wipeout.
ฮะ เม็ดเดียวแค่นั้นแหละ <laughs> ใช้เม็ดเดียวพอนะครับผมไม่ต้องมากไม่ต้องเยอะเม็ดเดียวเท่านั้นแหละนะครับผมโอ้โหเกมนี้โคตรตึงโคตรโหดโคตรเดือดนะครับผมโอ้ฟาร์มาสกินนี้โคตรโกงนะผมอันนี้ก็มาแก้มือเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้วันนี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย